คนไหน คนไหน
ลองถามในไมค์ก็ได้นักข่าวช่องแปดเอ้ยช่างภาพช่องแปดอยู่ไหน
ช่างภาพช่องแปดยกมือขึ้นค่ะ
นี่ครับอยู่นี่
เอ้า จริง
สวัสดีเลยครับสวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชมช่องแปดค่ะ วันนี้หนูจะแย่งงานพี่นักข่าว ห้าตัวแล้วนั่นน่ะ คนไหน คนไหน
ลองถามในไมค์ก็ได้นักข่าวช่องแปดเอ้ยช่างภาพช่องแปดอยู่ไหน
ช่างภาพช่องแปดยกมือขึ้นค่ะ
นี่ครับอยู่นี่
เอ้า จริง
สวัสดีเลยครับสวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชมช่องแปดค่ะ วันนี้หนูจะแย่งงานพี่นักข่าว ห้าตัวแล้วนั่นน่ะ คนไหน คนไหน
ลองถามในไมค์ก็ได้นักข่าวช่องแปดเอ้ยช่างภาพช่องแปดอยู่ไหน
ช่างภาพช่องแปดยกมือขึ้นค่ะ
นี่ครับอยู่นี่
เอ้า จริง
สวัสดีเลยครับสวัสดี
สวัสดีคุณผู้ชมช่องแปดค่ะ วันนี้หนูจะแย่งงานพี่นักข่าว